ใส่ซอสก่อนเหรอ
อ๋อใช่
กัมมี่พิซซ่าที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาให้เรามาตกแต่งทำกินเองอย่างนี้เลย นี่ วางไส้กรอกก่อน ใส่ชีส ใส่ชีส เสร็จแล้วเราจะเอาไปเข้าตู้อบพิซซ่านะจ๊ะ
ตัวพิซซ่า
ตู้อบพิซซ่าอยู่ไหนเอ่ย
ฮาร์พฮายน์ทีวี
ฮาร์พฮายน์ทีวี
นี่ก็เป็น gummy พิซซ่าเดี๋ยวเขาให้ตกแต่งหน้าเองใช่ไหมเนี่ยเขามีท็อปปิ้งให้ด้วย ใส่ซอสก่อนเหรอ
อ๋อใช่
เว้ยไม่ถ่ายความเสียหายไหม
แกะแล้วจ้า gummy พิซซ่าที่เขาให้ซอสมาแล้วก็
ได้ถ่ายให้เสียหายไหมอ่ะ
เขาให้ท็อปปิ้งแบบนี้มานะทุกคนนี่ สีเหลืองคือชีส สีแดงคือไส้กรอกใช่ไหมครับ
ใช่ขอไปเอามีดมาสเปซ
อ่ะ ได้จ้า
ซอส
ทุกคนเรามาดูก่อนนี่ หน้าตาของ กัมมี่พิซซ่าที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาให้เรามาตกแต่งทำกินเองอย่างนี้เลย นี่ปกติกัมมี่พิซซ่าเขาจะตกแต่งมาให้เราเรียบร้อยไง เราเปิดออกมาแล้วก็กินเลยใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือทำเองนะจ๊ะทำเอง อาใส่ท็อปปิ้ง เดี๋ยวพี่ฮาร์ทจะทำให้เซฮายชิมด้วย เซฮายระวังนะคะ
ทำไม่ได้
มาดูดิเขาแกะข้างบนหรือเปล่า นี่ไงกระเป๋าแกะข้างบนนี่ไง วางไส้กรอกก่อนไหม วางไส้กรอกก่อน
ว้าว
ใส่ไส้กรอกเสร็จแล้วใส่ชีส ใส่ชีส อ๋อ เสร็จแล้วเอาไปเข้าตู้อบพิซซ่า
เหมือนเนยเลยเนยก้อน
เสร็จแล้วเราจะเอาไปเข้าตู้อบพิซซ่านะจ๊ะ
ตัวพิซซ่า
ตู้อบพิซซ่าอยู่ไหนเอ่ย <laughs> ไม่มี ต้องกินเลยแล้วแหละ <laughs> ยังไงล่ะจะกินยังไงอ่ะมันติดพลาสติกตรงนี้เราต้องเอาพิซซ่าออกมาไหมนี่อ่ะเข้าตู้อบไหมหรือกินเลย
เข้าตู้อบ
<laughs> เข้าตู้อบอ่ะกินเลยแบ่งเจไฮกินไหมอ่ะเนี่ยเราเพิ่งไปเจอมาแล้วเราก็ลองซื้อมาลองทำดู มัน กัมมี่พิซซ่าอันที่เขาทำมาให้เราแล้วกับที่เราทำเองอันไหนอร่อยหรืออร่อยคนละแบบ
ทำมาให้แล้วอร่อย
อ๋อเหรออันนี้มันเป็นยังไงมันเปรี้ยวเปรี้ยวซอสใช่ไหม ให้เซไฮชิมไหมเซไฮชิมไหม
ไม่เอา
ฮับลองชิมเฉพาะก้อนชีสสิลูกมันเป็นยังไงครับ เอามาดูก้อนชีสนะทุกคน เป็นไง
เปรี้ยวแล้วซอสมะเขือ
โอ้ยก้อนชีสก็เปรี้ยวแล้วไส้กรอกล่ะไส้กรอกอ่ะไส้กรอกเปรี้ยวไหม ชิมไส้กรอกสิ
ไส้กรอกเปรี้ยว
ไส้กรอกก็เปรี้ยวเหรอ โอ้ แล้วแป้งอ่ะแป้งพิซซ่าตรงเนี้ยแป้งพิซซ่าเป็นไง
อร่อย
แป้งพิซซ่าอร่อยใช่ไหม
และทุกคนรู้ว่าชีสอร่อยสุด
ชีสอร่อยสุดใช่หมายถึงของจริงหรือของกัมมี่แบบนี้
จริง
ของจริงอร่อย จะหมดไหมเนี่ย
อ่ะให้กิน
ฮะพอแล้วเหรอ
อ่ะใช่
นี่หน้าตาที่เหลือก็เป็นอย่างนี้นะทุกคนนี่เซฮายอยากชิมอยู่นะ
ไอไม่อยากกิน
พี่ฮาบอกว่าแป้งมันอร่อยลองชิมแป้งพิซซ่าลูก ไม่แป้งอะแผ่นมันเนี่ยแผ่นนะแผ่นแป้งอร่อยลองกัดแผ่นแป้งดู
ไม่เอา
อร่อยไหม อ๋ออยากกินไส้กรอกเหรอเอาอะไร เอาไส้กรอกเอาเฮ้ยเหนียวหมดแล้วเนี่ยพี่ฮาร์ปถ้ากินไม่หมดงั้นแม่เอาไปเก็บตู้เย็นนะครับ โอเคที่เหลือเดี๋ยวเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินวันหลังได้โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ฮาร์ปไปไหนแล้วแหละ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ